ค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านทุกคนนะคะ ที่ให้เกียรติเข้ามาติดตามให้เกียรติเข้ามารับฟังรับชมทางช่องนนทิยานะคะเมื่อวานนี้เป็นวันที่ 16 กันยายน 2568 นะคะ เป็นวันประกาศผลออกสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะกับผลปรากฏว่ารางวัลที่ 1 ออก 074646 นะคะ เลขท้าย 2 ตัวล่าง 58 นะคะนนทิยาก็ขอยินดีด้วยกับ FC ที่โชคดีนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับ FC ที่ยังบ่ทันโชคดีนะคะ ทางช่องเฮานี่ก็เข้าอยู่ประมาณ10คลิป 11 คลิปนะคะ เข้าทั้งตรงๆ เข้าทั้งโตกราฟนะคะ ค่ะนนทิยาก็ขอยินดีด้วยกับ FC ที่โชคดีนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับ FC ที่ยังบ่ทันได้โชคดีนะคะนนทิยาจะขอเว้าผ่านคลิปนี้นะคะ ผู้ใดอยากร่วมทำบุญกับอาจารย์ใดสำนักใดนะคะ ติดต่อนนทิยาโดยตรงนะคะ 0981971934 เบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์ add ไลน์ตามเบอร์นะคะ อยากทำบุญกับอาจารย์ใดวัดใดได้ทุกอาจารย์ได้ทุกสำนักนะคะ เพิ่นจะได้มีกำลังใจหาแนวทางมาให้เฮานะคะ ทางช่องเฮากับเขาหลายอาจารย์นะคะ บางท่านบางคนอาจจะเบิ่งบ่ทุกคลิปนะคะ บางคนอาจจะทำงานนะคะนนทิยาเข้าใจอยู่ก็ขอบคุณหลายๆนะคะ บางคนก็เบิ่งให้ตั้งแต่ต้นจนจบเบิ่งโดยที่บ่ข้ามโฆษณานะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณหลายๆนะคะนนทิยาก็จะว่าเขาคลิปใดแน่ อาจารย์ใดแน่ เพื่อว่าพ่อแม่พี่น้อง FC จะได้จดได้นะคะ จะได้ตามได้นะคะ ทางช่องเฮาขอเว่าผ่านคลิปนี้อีกรอบหนึ่งนะคะนนทิยาลงคลิปนี้จะมีนนทิยาพารวยนี่อยู่ช่อง YouTube นะคะ เสียงจริงตัวจริงแน่นอนนะคะทางเพจนี่นนทิยา <coughs> พารวยเพจช่องจริงนะคะแล้วก็จะมีเพจปลอมนนทิยา59นะคะ ที่เพิ่นเป็นเพจปลอมนี่นนทิยา59เอาซื้อนนทิยาแล้วก็เอาซื้อเอาปก เอารูปนะคะ เอาซื้อเอารูปไปลงเป็นเพจปลอมพี่น้องเอ้ยแต่ละมือแต่ละเว้นนี่จักลงอีหยังแน่เอาเลขผู้นั้นผู้นี้มาลงแต่ว่าใส่ซื้อนนทิยานะคะ อันนั้นเพจปลอมนะคะ เวลาสังเกตง่ายๆ ตัวเลขของเพิ่นเพิ่นจะยืดนะคะ ยืดตัวเลขให้เป็นตัวเลขสูงๆเพราะว่าเพิ่นเอาไปดัดแปลงนะคะแล้วเสียงกับเสียงเพี้ยนๆไปว่ามันเสียงนนทิยานะคะ เสียงอาจจะเสียงคล้ายๆหนังการ์ตูนนะคะ อันนั้นเพจปลอมนะคะ นนทิยา59ใส่ซื้อนนทิยาใส่รูปนนทิยาจริง ๆนะคะ แต่ว่ามันเป็น <coughs> เพจปลอมนะคะ เดี๋ยวจะให้เบิ้งนะคะ อันนี้เป็นเพจปลอมนะคะ เพจปลอมนนทิยาพารวย นนทิยา59เลยนะคะ เอารูปนนทิยาไปเฮ็ดไปเขาแอบเขาหยังก็เป็นจริงนนทิยาไม่ได้สวยปานนั่นนะคะแบบ <laughs> คล้ายๆคุณปิยนุชนะคะ วรนุชนะคะ คุณวรนุชนะคะนนทิยาบ่ได้ปานนั่นนะคะ เพิ่นเอาไปดัดแปลงแล้วก็เป็นเฮ็ดให้ดูดีแล้วก็เป็นช่องนนทิยา59ที่ทั้งเพจนะคะ เป็นเพจปลอม หลายๆอย่างที่เพิ่นแอบอ้างนะคะเขาจะมาบอกว่าเขาคลิปใดแน่นะคะ คลิปที่หนึ่งนะคะ ปู่ใหญ่นะคะ ปู่ใหญ่ให้โชคอยู่วัดหนองแวงม่วง วัดอภิสิทธิ์หนองแวงม่วง พระประธานที่นนทิยาไปจุดธูปขอแนวทางกับปู่เพื่อว่าจะได้สร้างร่วมเทคอนกรีตนะคะ ปู่ให้685นะคะ กัน985นะคะ เลขออก58ล่างนะคะ เพิ่นกับแม่นคือกันกับปู่ขาวนะคะ ขอบางครั้งกับไปไทยบางครั้งกับไปลาวนะคะ พระอาจารย์เพิ่นให้ธูปนนทิยาจุดนะคะ ตั้งแต่ต้องงวดนะคะ ที่เฮาหาทุนรวมสมทบสร้างเทคอนกรีตนะคะ ให้685เลขออก58ล่างนะคะ อันนี้ปู่ใหญ่ให้โชคนะคะ ต่อมานี่ก็จะเป็นแม่ค้าส้มตำเลขลับนะคะ แม่ค้าส้มตำเขาบอกว่าแม่ค้าบอกว่าเขามา3งวดงวดนี้เป็นงวดที่4นะคะ5 585 385นะคะเลขออก58ล่างนะคะ แม่ค้าส้มตำ นะคะต่อมานี่ก็จะเป็นน้องคาดน้องคาดนี่คลิปนี้รู้สึกว่าจะเป็นคลิปที่3นะคะ เพิ่นฝันว่ามีผู้หญิงมายืนอยู่หน้าบ้านบอกนะคะ บอกเลขให้ซื้อเอาเด้อนะคะ852กับ46นะคะนนทิยากัน49นะคะ เลขออก46บนมาตรงๆนะคะ58ล่างนะคะ เขาทั้งบนทั้งล่างนะคะน้องคาดนะคะน้องคาดนี่เป็นลูกชายของนาจอยสุดยอดอีหลีเขาบนเขาล่างนะคะ ต่อมานี่ก็จะเป็นอาจารย์สายบุญวัดป่านะคะ อาจารย์สายบุญวัดป่าเลขทำพิธีของหลวงตา คลิปแรกบ่เขาคลิปโค้งสุดท้ายนะคะ85นะคะ785หางเดียวเลขทำพิธีของหลวงตานะคะ สุดยอดอีหลีนะคะผู้ใดอยากร่วมทำบุญกับอาจารย์ได้สำนักใดนะคะ ติดต่อนนทิยาโดยตรง 0981971934 เบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์นะคะ ต่อมานี่ก็เป็นพี่หนุ่มเมืองใหม่เลขมีที่มานะคะ พี่หนุ่มเมืองใหม่ให้เป็นสะพานบุญเพื่อว่าหาทุนสมทบสร้าง ศาลาการประเรียนนะคะ เพิ่นจะเฮ็ดบุญกฐินนะคะ สร้างทำบุญกฐิน ตั้งกองกฐินนะคะ เพิ่นให้มา มีข้างล่างมี12กับ58นะคะ58มาตรงๆนะคะ สุดยอดอีหลีนะคะ พี่หนุ่มเมืองใหม่นะคะ ผู้ใดอยากร่วมทำบุญติดต่อนนทิยาโดยตรงนะคะ 0981971934 นะคะ ถ้าว่ามีข้อผิดพลาดประการใดเดี๋ยวงวดนี้นนทิยาตามให้นะคะ ต่อมานี่ก็เป็นน้องกวางน้องกวางค้นทองนะคะ เพิ่นถูกมา3งวดซ้อนงวดนี้เป็นงวดที่4นะคะเพิ่นบอกว่าเพิ่นจะลงทุนแค่64 46นะคะได้ออก46นะคะ เพิ่นฝันเกี่ยวกับรถเพิ่นบอกว่าทุกโตออกแล้วเหลือ46 64เพิ่นออกนะคะ มาจริงๆนะคะ ต่อมานี่ก็จะเป็นพ่อเวนะคะ พ่อเวอาจารย์ให้มา859 958นะคะ มาตรงๆ58นะคะ สุดยอดที่ดีนะคะ พ่อเวนะคะ ต่อมานี่ก็จะเป็นอาเพนเลขน้องคอปเตอร์ คลิปโค้งสุดท้ายนะคะ น้องคอปเตอร์บอกเป็นตัวนะคะนนทิยาได้ยิน6648นะคะ เลขก็ออก46นะคะ น้องคอปเตอร์ตัดคูนานะคะ ต่อมานี่ก็จะเป็นหน้าแผนนะคะ หน้าแผน นนทิยาฝันว่าหน้าแผนเอาปลามาเต็มหน้าบ้านนะคะ เทปลาเต็มหน้าบ้านบ้านเลขที่5ตัวเดียวนนทิยาก็เลยตี58นะคะ เลขออก58ล่างมาตรงๆนะคะ เลขบ้านเพิ่น05นะคะ หาตัวเดียวนนทิยาว่าน้ำหนาเป็น0อาจเป็น05บ้านเลขที่5แล้วก็เอาปลามาเทลงนนทิยามา58นะคะ มาจริงๆนะคะ ต่อมานี่ก็เป็นพ่อเพชรบูรณ์เลขผีนางรำนะคะ ผีผู้พีให้647นะคะ ถ้าเป็น646นี่ จะมา3ตัวแตกนะคะก็ตัดให้นะคะ ก็เข้า6446นะคะ ผีนางรำแล้วก็จะมีเลขพระเลขพระบ่เขาเลขผีผู้น้องบ่เขาที่สำคัญมักจะเขาเลขผีผู้พีนี่นะคะ มาจริงๆนะคะ64นะคะ ต่อมานี่ก็เป็นพ่อดาวพ่อดาวฝันให้853 852เลขออก58ล่างนะคะ ของพ่อดาวนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่จะเป็นเลข เขาต่อไปจะเป็นเลขใกล้เคียงนะคะ ใกล้เคียงหลายอาจารย์นะคะ แม่เพลินแม่ท่องดี ให้36นะคะ39 36เลขออก46นะคะ อาจารย์ปริศนาพระอาจารย์ปริศนาให้รูด6นะคะ บนล่างให้6 5 6 7นะคะ เลขออก46นะคะ น้องเรียนบ่สบายไอค่ะ
ไม่อยากรู้จะไป อยากไปอยู่
ร้านบ่สบายนะคะ ต่อมานี่ก็จะเป็นแม่เพิ่นแม่เพิ่นให้36 37นะคะ เลขออก46นะคะ ต่อมาเนี่ยก็จะเป็นพี่วาดนะคะ พี่วาดรัฐบาลไทย พี่วาดให้63นะคะ ให้63 62 67นะคะ ออก46 64นะคะ แม่สารคามนะคะ แม่สารคามให้47นะคะลดส้นกันลดลงเลขลด47นะคะ เลขออก46นะคะ แม่สารคามบ่สบายอยู่โรงพยาบาลนะคะ แม่น้อยแม่น้อยฝันเกี่ยวรถมอเตอร์ไซค์นะคะเพิ่นก็ให้ซื้อแตหา0หา1แต่เลขมอเตอร์ไซค์มันเข้านะคะ หนึ่งในนั้นมันมี8558นะคะ แม่น้อยนะคะ อาจารย์เซียนหนองคายให้วิ่ง6กับ7นะคะ มา6นะคะ เลขของเพื่อนจับคู่ถ้าจับคู่ว่าถือนะคะถ้าจับตรงจริงมันจะมี4 6 6 4นะคะ แต่ว่าเลขดับอาจารย์บอกว่าดับทุกหลักมี3มี8มี5นะคะ บนล่างนะคะ ดับอยู่เด้อค่ะหา8มาตรงๆนะคะ แต่ว่าเลขวิ่งอาจารย์เซียนหนองคายเขานะคะ อาจารย์ไม่ออกนาม อาจารย์ไม่ออกนามให้วิ่ง6ล่างนะคะ เลขออก4 6บนนะคะ ให้ล่างออกบนนะคะ อาจารย์ไม่ออกนามนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นเลขใกล้เคียงหรือเลข ให้ล่างออกบนนะคะ นนทิยาก็ขอเว้าผ่านคลิปอีกรอบนะคะ ผู้ใดอยากร่วมทำบุญกับอาจารย์ใดสำนักใดนะคะ ติดต่อนนทิยาโดยตรงนะคะ 0981971934 เบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์ add ไลน์ตามเบอร์นะคะนนทิยาก็ใส่เวลาสมมาภาคควรนะคะก็ขอจบคลิปนี้นะคะ ไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีค่ะ
แล้วแม่